เป็นโรคที่เกิดจากเส้นเลือดดำบริเวณทวารหนักหรือบริเวณส่วนปลายของลำไส้ใหญ่นะคะ เกิดอาการบวมพอง ก็ทำให้ติ่งอ่ะมันยื่นนูนออกมาจากทวารหนัก ก็ริดสีดวงสามารถแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ ก็เป็นริดสีดวงภายในและริดสีดวงภายนอกนะคะ ริดสีดวงภายในเกิดจากเนื้อเยื่อทวารหนักตรงบริเวณตำแหน่งที่สูงกว่าระดับหูรูดทวารนะคะ เกิดการโป่งพองแตกและมีเลือดออก ในขณะที่มีการขับถ่ายหรือว่าหลังขับถ่าย แต่คนไข้ก็จะไม่มีอาการปวดหรืออาการเจ็บใดๆ ส่วนริดสีดวงภายภายนอกเกิดบริเวณทวารหนักส่วนล่าง มีอาการติ่งนูนยื่นออกมาจากทวารหนัก ซึ่งเราสามารถมองเห็นได้ แล้วก็คนไข้ก็จะมีอาการปวดมากๆ ที่พบโดยทั่วไปก็จะมีเลือดออกขณะขับถ่ายหรือว่าหลังขับถ่ายเสร็จแล้ว คนไข้ก็จะรู้สึกว่ามีติ่งหรือก้อนริดสีดวงยื่นออกมาที่ทวารหนัก อาจจะมีอาการคันหรือเจ็บปวดได้ โดยในระยะแรกนะคะของริดสีดวง ตอนที่ขับถ่ายหรือว่าหลังขับถ่ายเสร็จแล้วจะมีเลือดออกมา แต่ว่ายังไม่สามารถมองเห็นตัวหัวหรือก้อนริดสีดวงได้ในระยะแรก เพราะว่าขนาดค่อนข้างเล็ก ระยะต่อมาถ้าขับถ่ายเป็นเลือดมีอาการอักเสบซ้ำๆบ่อยๆ ริดสีดวงก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น ทวารหนักก็จะมีอาการคันหรือว่ามีอาการเจ็บ แล้วก็ริดสีดวงก็จะยื่นออกมาตอนขับถ่ายอุจจาระได้ ลมมันเย็นเป็นวลีเด็ดในโฆษณาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เป็นโฆษณาของยาโบราณ ที่ไว้สำหรับบรรเทาอาการปวดริดสีดวงนะคะ ยี่ห้อหนึ่ง โดยในรายละเอียดของโฆษณาจะเห็นว่าคนที่กล่าวว่าลมมันเย็นอ่ะเขาจะอยู่ในท่ายืน แล้วก็พอสั่งให้เขานั่งเขาก็จะไม่ยอมนั่ง แล้วก็มีสีหน้าที่เจ็บปวดมากที่จะถ้าจะให้เขานั่ง ซึ่งอาการริดสีดวงอ่ะในระยะที่ก้อนริดสีดวงยื่นออกมาแล้วอ่ะจะไม่สามารถหดกลับเข้าไปได้ ผู้ป่วยก็จะมีอาการระบมตึง เวลาที่เกิดการเสียดสีหรือว่าเวลานั่งกดทับก็จะรู้สึกไม่สบายตัว ก็เวลาขณะขับถ่ายอุจจาระเนี่ยชอบนั่งนานๆ หรือว่าชอบเอาหนังสือเอามือถือเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปเล่นขณะขับถ่าย อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะคะสำหรับมีความเสี่ยงต่อการเป็นริดสีดวงได้ หรือคนที่มีการท้องผูกเรื้อรังอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะเบ่งถ่ายแรงๆ เพื่อให้ขับอุจจาระออกมา อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี คนที่ท้องเสียก็สามารถเป็นริดสีดวงได้เช่นกัน คนที่ชอบขับถ่ายเป็นเศษอาหาร ขับถ่ายเป็นน้ำ หรือว่าถ่ายท้องบ่อยๆ ก็มีความเสี่ยงต่อการเป็นริดสีดวง หรือพวกที่ชอบใช้ยาสวนอุจจาระหรือทานยาระบายบ่อยๆ สำหรับอาหารการกินนั้น คนที่ชอบทานเนื้อสัตว์มากๆ ทานของย่างของทอด ไม่ชอบทานผักผลไม้ หรืออาหารที่มีกากใยน้อยๆ ก็จะเสี่ยงต่อการเป็นริดสีดวง และก็เสี่ยงต่อการเป็นท้องผูกด้วย การยกของหนักมากๆยกบ่อยๆก็ทำให้ก้อนริดสีดวงยื่นออกมาได้เช่นกัน ส่วนการทานอาหารริดร้อนอย่างเช่นอาหารรสจัด เผ็ดจัดหวานจัด หรือพวกชอบดื่มแอลกอฮอล์ก็จะไปเสริมความร้อนในร่างกายให้มากขึ้นริดสีดวงก็จะมีการอักเสบอยู่เรื่อยๆ